สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆ จาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักพิมพ์ใหญ่หลังอูมนะครับ หรือบางท่านจะเรียกว่าเป็นหลังประทุนก็ได้นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบยางรักนะครับ หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ จะสังเกตเห็นพื้นผิวพระด้านในนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารนี่ก็จะลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยหลุดกระเทาะร่อนออกของยางรักนะครับ ด้านหลังนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบยางรักนี่จะหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระด้านในนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพยางรักนี่จะฉ่ำนะครับ สังเกตเห็นพื้นผิวพระด้านในไหมครับ จะยู่จะยับจะย่นนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวเป็นเม็ดกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวพระเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านให้ชมนะครับ ส่วนยางรักนี่ก็จะแห้งจะฉ่ำนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชม และที่สำคัญนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ซึ่ง คอมเมนต์มานะครับ จะเป็นติติงหรือชมชอบนะครับ ผมต้องออกตัวก่อนนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แค่แนวทางนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ต้องไปศึกษาก่อนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าพระผมแท้นะครับ ท่านเอาคลิปของผมไปให้คนอื่นดูแล้วมาตีพระผมเก๊นะครับ ท่านต้องเปิดวิสัยทัศน์นะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มก่อนนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือโทรหาผมโดยตรงนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่น มวลสารนี่จะลอยตัวเลยนะครับ ขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับคอมเมนต์ติชมชมชอบมานะครับ สิ่งไหนผิดพลาดไปหรือการบรรยายช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ผมจะนำกลับมา พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับสะสมต่อไปนะครับสังเกตเห็นยางรักนะครับ หลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นนะครับเนื้อหาก็จะฟูจะหนึกจะนุ่มนะครับ หวังว่าเพื่อนๆผู้เยี่ยมชมตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมพยายามสื่อให้ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านบนนี่ยางรักนี่ หลุดกระเทาะร่อนออกนะครับคราบน้ำว่านนี่ก็จะขึ้นปกคลุมเลยนะครับทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านบนเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์พิมพ์ใหญ่ สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ